ว่าที่บ่าวสาวป้ายแดงเปิดเส้นทางรักหมากคิม จากคู่จิ้นสู่คู่ชีวิตตลอดไป นับเป็นข่าวดีของแฟนๆอย่างมากหลังจากที่พระเอกหนุ่มหมากปริญ และนางเอกสาวคิมเบอร์รี่ที่คบหากันมานานถึง 8 ปีกว่า ตอนนี้ได้สวมแหวนขอแต่งงานกันไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งกว่าจะมีวันนี้ทั้งคู่ก็ผ่านอะไรด้วยกันมาอย่างมากมาย แต่ความรักของทั้งคู่จะเริ่มต้นจากตรงไหน เรามาย้อนเส้นทางความรักของพวกเขากันค่ะ สำหรับเส้นทางรักของหมากปริญและคิมเบอร์รี่ เริ่มต้นจากการได้แสดงซีรีส์ชุดเรื่องสี่หัวใจแห่งขุนเขาด้วยกันในปี 2553 ซึ่งในเรื่องทั้งคู่ได้รับบทบาทเป็นเพียงพี่น้องกันเท่านั้น ไม่ได้ประกบคู่เป็นพระนาง โดยสาวคิมรับบทคู่กับหนุ่มอ้ำอธิชาติ ในเรื่องธาราหิมาลัย และหนุ่มหมากประกบคู่กับสาวมิ้นท์ชาลิดา ในเรื่องปัตภีเร่รัก จนผ่านไป 1 ปี ทั้งคู่ได้โคจรมาเจอกันอีกครั้ง ในละครเรื่องสามหนุ่มเนื้อทอง ในปี 2554 และได้ประกบคู่กันเป็นครั้งแรก ในตอนนั้นก็เกิดกระแสคู่จิ้นของแฟนละครอย่างมากมาย และกลายเป็นคู่จิ้นที่หลายคนชื่นชอบอย่างล้นหลาม จนได้มาประกบคู่กันอีกครั้งในละครเรื่องปัญญาชนก้นครัวในปี 2555 และเรื่องต้นรักริมรั้วในปี 2556 ซึ่งกระแสคู่จิ้นของทั้งคู่ก็หนักขึ้นเรื่อยๆ จนเหล่าแฟนๆหลายคนแอบเชียร์ให้ทั้งคู่คบกันนอกจอ แต่ทว่าในช่วงนั้นสาวคิมกำลังคบหาอยู่กับผู้กำกับละคร แต่เพียงไม่นานก็มีข่าวว่าความรักของสาวคิมกับผู้กำกับคนดังยุติลงในช่วงปลายปี 2556 แถมยังมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นมากมาย ว่าหนุ่มหมากกับสาวคิมแอบกุ๊กกิ๊กกัน แต่ทั้งคู่ก็ได้ออกมาปฏิเสธ ก่อนที่จะมีแผนถ่ายละครด้วยกันในปี 2557 กับเรื่องแอบรักออนไลน์ ซึ่งในตอนนั้นทั้งคู่ก็เริ่มขยับสถานะมากขึ้น พร้อมกับออกมายอมรับว่าอีกฝ่ายเป็นคนรู้ใจ จนละครออนแอร์ในปี 2558 ก็เริ่มค่อยๆเปิดตัวและหวานออกสื่อให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ และเพียงไม่นานทั้งคู่ก็เปลี่ยนจากคู่จิ้นกลายมาเป็นคู่จริงอย่างเป็นทางการนั่นเองค่ะ และจนกระทั่งถึงปี 2561 ทั้งคู่ก็ได้ประกบคู่กันอีกครั้งในเรื่องคมแฝก และนอกจากนี้ก็ยังมีผลงานภาพยนตร์สั้นที่แสดงคู่กันทั้งเรื่องจิ้นรักฉบับออนไลน์ปี 2556 Love Songs Love Story Special by Close Up กล้าไกลให้ใจเต้นในปี 2561 และเรื่อง The Imperfect One ในปี 2561 อีกด้วย และตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้ทั้งคู่ก็คบหากันมานานกว่า 8 ปี และย่างเข้าสู่ปีที่ 9 ซึ่งความรักก็หวานฉ่ำตลอด แถมเมื่อช่วงปลายปี 2563 ก็ยังมีข่าวว่าฝ่ายชายแอบมอบแหวนเป็นของขวัญครบรอบ 7 ปีให้กับฝ่ายหญิงอีกด้วย กระทั่งช่วงปลายปี 2564 หนุ่มหมากก็ออกมายอมรับว่าอยากแต่งงานมากๆ มีพูดคุยกันเรื่องแต่งงานทุกวัน เตรียมตัวเซอร์ไพรส์แล้ว แต่กำลังรอจังหวะที่สมบูรณ์แบบที่สุดอยู่ จนล่าสุดสิ่งที่หลายคนรอคอยก็มาถึง เมื่อหนุ่มหมากได้ทำเซอร์ไพรส์สวมแหวนขอสาวคิมแต่งงานในวันที่ 17 เมษายน ปี 2565 ที่ผ่านมา ณ โรงแรมเบอร์เกนสต็อกรีสอร์ทโฮเทล เมืองลูเซิร์น ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ท่ามกลางการแสดงความยินดีของเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการ รวมไปถึงแฟนคลับอย่างล้นหลามเลยทีเดียว